เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า ปล่อยวาง จนชินหู แต่เคยไหม ที่เราพยายามจะปล่อยอะไรบางอย่าง แล้วสุดท้าย มันกลับวนกลับมาเจ็บอีก บางคนบอกว่า ก็แค่ไม่คิดสิ ก็แค่ไม่สนใจ แต่ในความจริง การไม่สนใจไม่เคยทำให้เราหายทุกข์ เพราะข้างในเรายังผูกอยู่เงียบๆ โดยไม่รู้ตัว ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องดี ต้องจบไว คนจำนวนมากเริ่มใช้คำว่าปล่อยวาง เหมือนเป็นปุ่มลัดของชีวิต มีเรื่องไม่พอใจ ก็พูดว่า ไม่เป็นไร ปล่อยวางเถอะ มีใครทำร้ายเรา ก็พูดว่า ช่างเขาเถอะ ปล่อยวางไป แต่ในใจลึกๆ เรายังจำทุกคำพูด ยังรู้สึกแน่นในอกทุกครั้งที่นึกถึง เรากำลังแกล้งปล่อย หรือปล่อยจริงๆกันแน่ หลายคนเข้าใจว่า ปล่อยวางคือ ไม่ต้องแคร์ แต่จริงๆแล้ว การไม่แคร์บางครั้งก็เป็นเพียงการหนี หนีจากสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ หนีจากความรู้สึกที่เรายังไม่กล้ามองตรงๆ คำถามคือ เราจะปล่อยวางได้จริงหรือ ถ้าเรายังไม่เข้าใจสิ่งที่เราจะวาง ในทางธรรม พระพุทธเจ้าสอนว่า การวางไม่ได้เกิดจากการตัด แต่มันเกิดจากการเข้าใจสิ่งที่เรายึดไว้ ไม่ใช่สิ่งภายนอกหรอก แต่มันคือตัวตนในใจที่อยากให้เรื่องนั้นเป็นอย่างใจอยาก อยากให้เขาขอโทษ อยากให้เหตุการณ์มันย้อนกลับมาใหม่ อยากให้ความเจ็บมันหายเร็วๆ แต่นั่นแหละ คือสมุทัย ต้นเหตุของทุกข์ เมื่อเรายังอยาก เราก็ยังยึด เมื่อเรายังยึด เราก็ยังไม่วาง ลองสังเกตดูสิ เวลาที่เราพูดว่าจะปล่อย แต่ใจยังคิดวนอยู่ จิตเรายังทำงานอยู่ในโหมดต่อต้าน มันพยายามผลักสิ่งที่ไม่ชอบออกไป แต่การผลักก็คือการให้ความสำคัญ เรากำลังวางสิ่งนั้นลงในใจ ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ดังนั้น การปล่อยวาง จึงไม่ใช่การผลักออก แต่คือการเห็นตามจริง เห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เห็นว่ามันกำลังดับไป และเห็นว่ามันไม่ใช่เรา เมื่อเห็นอย่างนี้ จิตจะวางเองโดยไม่ต้องพยายาม เพราะแท้จริงแล้ว การปล่อยวางไม่ได้เกิดจากความตั้งใจจะวาง แต่มันเกิดจากความเข้าใจจนไม่ต้องถือ โลกทัศน์ก่อบอกว่า ปล่อยวาง คือเลิกสนใจ แต่โลกทัศน์ใหม่ของธรรมะบอกว่า ปล่อยวาง คือเข้าใจจนไม่ต้องยึด เราวางไม่ได้ เพราะเรายังอยากให้สิ่งนั้นเป็นอย่างใจอยาก แต่เมื่อเข้าใจว่า ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราจะเริ่มคลาย เราจะเริ่มยอมรับ และเราจะเริ่มวางได้อย่างแท้จริง การปล่อยวาง ไม่ใช่การปล่อยผ่าน ไม่ใช่การแกล้งทำเหมือนไม่รู้สึก แต่มันคือการอยู่กับความจริง โดยไม่หนี โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรให้เป็นอย่างใจ เพียงแค่เห็นทุกอย่าง อย่างที่มันเป็น และเมื่อเห็นชัดพอ สิ่งที่เคยหนักจะเริ่มเบา สิ่งที่เคยต้องพยายามปล่อย จะวางเองอย่างเป็นธรรมชาติ สุดท้าย การปล่อยวาง ไม่ได้แปลว่าเราต้องเย็นชา หรือเฉยเมย แต่มันคือการรักโดยไม่ต้องครอบครอง เข้าใจโดยไม่ต้องเปลี่ยนใคร และอยู่โดยไม่ต้องยึด เพราะบางทีทางพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การไปถึง แต่คือการหยุดดิ้น บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าต้องวาง มันไม่ได้ต้องหายไปจากชีวิต แต่มันแค่ต้องเปลี่ยนที่อยู่ จากใจที่แบก ไปเป็นใจที่เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจสิ่งที่ถืออยู่ เราจะไม่ต้องพยายามวางอีกเลย